Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมเอง Lumiair คนเดิม ในวันนี้เราก็ไม่ได้อยู่กันใน jungle นะครับ เพราะว่ากูไม่ได้เล่นนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันในตัวของ support อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ผมล้อเล่น annette นั่นเองนะครับ ก็เป็น support แนว poke ศัตรูนะครับนะแบบช่วยทีมอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่ง annette เนี่ยมันเป็นตัวที่ poke มันมากนะครับ คือมันมี damage แบบกระจุกกระจิกอ่ะนะ แต่เหมือนจะเวทเลสหรือเปล่านะครับ เพราะว่าร่างหายไปเยอะมากนะครับผมนั่นไงกูกะไอสัตว์ skill เป็นหนึ่งที ทีม มีตัวเดียวตีละกันตีเฮ้ย โอ้ว้าวไม่จริงอ้าวกูก็นึกว่ามีตัวเดียวที่ไหนได้มีสองตัว กูถอโอเค เรามาแล้วนะครับ skill ไปปั๊บตีอยู่ห่าง เนี่ยวีล่าเนี่ยวีล่าก็นี่เนี่ยวีล่าเนี่ยเพื่อน skill ไป ตีตี skill เรียบร้อยนะครับ คือ skill มันเนี่ยมี damage นะครับ ก็แต่ไม่ได้แรงมาก แต่ก็คือมี damage เป็นแบบกระจุกกระจิกนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะออก damage เผานะครับ เป็น damage ใส่เผานะแบบค่อยๆต่อทีละนิดทีละนิดแต่เจ็บนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยโคตรดีนะครับป่วนโคตรดีนะครับผมอ้าวและทีมกูเข้าไปทำเพี้ยอะไรนะ เรียบร้อย โจก แล้วกูตายด้วยเนี่ยดูทรงละ เรียบร้อย โอ้ยไม่จริง โอ้โหโจกหมูโจกไก่มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย กูถอเลย โอเคนะครับ ปั๊บอ้าวปอดุมโหนาตยากูวิ่งเข้าใส่แบบไม่เกรงกลัวพระเจ้านะครับ ดูดิครับให้โลไปนะครับ ปั๊บ ตี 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 skill เรียบร้อยเฮ้ยให้โลไป ไปแล้วจ้า ปั๊บ โอ้ยมันไม่ได้เล็งผมวะผมนึกว่ามันเล็งผมนะก็เลยกด ulti ไปนะครับโหไกลเกินเพื่อน ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันก็แสนไกลมาช่วยมึงเลยเพื่อนให้โลไปหนึ่งที เอ้ากูดูอะไร ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าโอ้ flicker มาเลยเหรอ skill ไปปั๊บ skill หนึ่งส่วน ไปแล้วจ้า โอ้ยเกือบแห้งนะครับ โอ้ย ต้องรอเคลียร์ creep กะไอ้ล่างก่อนนะครับไม่งั้นล่างแตกนะเนี่ย skill แล้วนี่ก็เคลียร์ creep ดีนะครับเพราะว่ามันมี damage พอสมควรโอ้โหแตกแหละอย่างงี้ปล่อยเถอะนะปล่อยให้มันแตกเถอะถ้ามันจะขนาดนี้ นะครับ โอเคเรากลับก่อนละกันนะครับผม ก็เป็นรองเท้าลด cooldown นะครับเราจะได้วาง skill ได้รัวๆนะ แบบไม่ต้องกักไม่ต้องอะไรนะครับ โอเคตอนนี้ได้ของโลมเวทแล้วนะครับ เอามันเอเลนดอร์ไม่ใช่เอเลนดอร์โจ๊กเกอร์ เฮ้ยโอเค ตอนนี้สกอร์แล้วก็2-2นะครับ เวเลส เอามันเพื่อน ปั๊บ ต่อไป มัน damage มันไม่ได้แรงเวอร์นะครับแต่ก็คือมันได้ต่อได้เรื่อยๆนะ ก็มันกวนแบบกวนตีนอะสายแบบกวนตีนนะครับ โอเคเอาบนก่อนนะครับผม โอ้โห ยับยับกันเลยทีมกู นะครับนี่ต่อไปก็เป็นอันนี้นะครับเป็น item signature นะครับผม คือมันจะเผาศัตรูนั่นเองนะครับ มันจะเป็นออร่าเผาสีม่วงๆนะครับผม ตอดได้เรื่อยๆนะครับ ปั๊บ โอเค เหมือนกลางจะมีครับ ปั๊บตอดไป ปั๊บ ไฮโล ไฮโลเฉยไปโดนเชี่ยอะไรเลยลาก่อน flicker หนึ่งทีนะครับ ซับแบบนี้กูร้องไห้ละนี่ครับตอดไปปั๊บ ตอดไป ก็ใช้ในการเคลียร์ creep ได้ด้วยนะครับปั๊บ <laughs> ลาดเจอลาดไปนะครับไอ้นั่นคงด่าพ่อกูละลาดเชี่ยอะไรเนี่ย ตอดไปปั๊บ ตอดไป ตายไปนะโอเคสวย ใบเก็บหมดเลยนะครับสวยงามนะครับ โอเค ไป แต่ไม่กลับตายนะนี่เฮ้ย บัตเตอร์ฟลายนี่เจอ ulti เด้งไปมาตี ไฮโล ตอด ตรงนี้นะครับช็อตนี้ไม่งั้นไล่หมดแน่นอนนะครับโอเค โอ้ยตอนนี้โดนยับเลยนะครับต่อไป ปั๊บ ต่อไปหนึ่งทีไฮโลไปหนึ่งที อ๋อไปแล้วนะครับนึกว่าอยู่ตรงนู้น โอเค เฮ้ยบอดุมไฮโลไปตีปั๊บล้างเรียบร้อย โอเคได้เทม signature แล้วนะครับ แล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็น slow นะโคตรป่วนโคตร slow นะครับบอกเลยทั้งเผาทั้ง slow กันเลยทีเดียวนะครับ มาเสร็จแล้วครับนี่เราเจอเผาปั๊บปั๊บปั๊บ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ SL 6แล้วนะครับผมนะ อย่าลืมนะครับตัวนี้ support นะครับผมไม่ใช่ mage นะ เอ้ย ไฮโลไป เฮ้ยเพื่อจะอยู่ในพุ่มนั้น บอกเลยว่าเช็คพุ่มได้ดีด้วยนะครับตัวรับตัวนี้นะคือเวลามีใครโดนวงของ skill มันจะดีเสียงปักปักปักนะครับผม บอกเลยว่าเป็นการเช็คที่ดีแล้วก็ skill เนี่ยจุ่มดินจุ่มโคลนจุ่มหญ้าไปนะครับ โดนไปโดนไป ตัดเรื่อยๆตัดเรื่อยๆนะครับ ปรับ ตอนนี้เกมก็ค่อนข้างที่จะตามนะครับตามอยู่เยอะเลย แต่เรามีอินเน็ตนะครับ ปั๊บ ล้างไปนะครับผมไม่ให้มันโดน skill ไอ้นั่นเรียบร้อย ปั๊บ เจอทอร์นาโด ทอร์นาโด dash ทอร์นาโดอีกที ปั๊บ ทอร์นาโดอีกที ทอร์นาโดอีกทีปั๊บ สวย ทอร์นาโดอีกที เอามัน ทอร์นาโดไปลัด เฮ้ยเจอบ้องไฟพญานาคซะด้วยเฮ้ยก็จะไอ้นี่ซะด้วย <laughs> โอเคนะครับ ก็ต้องเรื่อยๆนะเพราะตอนนี้เกมตามอยู่นะครับ โอเคตอนนี้เราเริ่มมีทรงมาแล้วนะครับเฮ้ย โอ้ยเจอขังล้างโอเค ปั๊บไฮโล อยู่ไหนวะไฮโลต่อ โอเค เฮ้ยต้องเคลียร์โอ้ยคลิปกลางยังไม่ได้เคลียร์เลยอะนะครับเดี๋ยวเราตัดกลางกันก่อนโอเค ดูดิจะมีใครมาไหม ปั๊บ เอาบูดีกว่านะครับ ถ้าโจ๊กเกอร์ใจดีน่าจะให้ผมนะไม่ให้นะกูลาดแล้วไอ้สัส <laughs> โอเคนะครับมาต่อกันละ ปั๊บ ฟับ เอ้ยโอ้โหหนักมากนะนั่นนะโอเคปั๊บได้จอก็เวทด้วยนะครับ จะได้ตอดได้แรงๆ ปั๊บให้โลไป skill ตอนนี้เซล11แล้วนะครับ ปั๊บ โอ้ไบโคตรดุนี่หลางนะเจออย่างนี้ โอเคนะครับ ฟับ ครับ โอเคมาเอา dark กันต่อเลยละกันนะครับ แล้วก็ spam skill เลยละกันนะครับ ให้ทั้ง heal ให้ทั้ง โล่ให้ทั้ง skill damage นะครับผม ยืนรออย่างนี้เลย ปั๊บโอเคได้ dark เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ปั๊บ ปั๊บ โอเค ขึ้นบ้านได้ไหมนี่เฮ้ย อาตีอัดหน้าเลยละกัน ปั๊บ slow โคตรแรง ปั๊บ ล้าง ไฮโล โอ้ยตอนนี้ sup ไป17แล้วนะครับ โอเค ผมว่ารีบจบรีบจบดีกว่าเดี๋ยวโดนสวนนะครับ ตอนนี้เราก็พลิกมาสกอร์เท่ากับฝั่งนู้นเลยนะครับผม โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ในการ เล่น sup ของผมด้วยนะครับผมนะก็เป็นกำลังใจการทำคลิปให้ด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นตัวอะไรก็ติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับบ๊ายบุย